สวัสดีครับ พวกเรานะครับ เยาวชนจากสังฆมณฑลสุราษฎร์ครับขอไปเอาไปนะครับ อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพวกเรานะครับ เยาวชนจากสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นตัวแทนมา ก็วันนี้จะมาพูดถึงเหตุการณ์แล้วกันนะครับ ว่าเมื่อวานเราเป็นยังไงบ้างและวันนี้เราจะทำอะไรนะครับ ก็เริ่มแรกด้วยการเดินทางก่อนนะครับ ก็ขอเชิญน้องขิมนะครับ ได้อธิบายนิดหน่อยนะครับ
ค่ะเมื่อวานนะคะเราก็เดินทางมาจากสุวรรณภูมินะคะไป เริ่มจากสุวรรณภูมินะคะไปดูไบใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะแล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่ดูไบมาลิสบอนนะคะใช้เวลาประมาณเกือบ8 ชั่วโมงเลยค่ะก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เมื่อยมากนะคะลงมาก็ปวดไหล่ปวดตัวกันเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าก็พอมาถึงแล้วก็ เดินดู รอบๆอะค่ะแล้วก็แบบอากาศเอยอะไรเอยมันก็ค่อนข้างจะ ทำให้หายเหนื่อยค่ะก็เมื่อวานพอมาถึงที่นี่ก็ไม่เหนื่อยค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับประสบการณ์นะคะที่ประทับใจก็ของสุราษฎร์เราเนี่ยเยาวชนส่วนใหญ่มาจากวัดแม่พระฟาติมานะคะบ้านแสงอรุณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประทับใจสถานที่ซึ่งเป็นฟาติมานะคะที่ที่เรามาพักกันนะคะประทับใจในสิ่งที่เราเห็นก็คือมีการสวดภาวนาด้วยการคุกเข่านะคะคลานเข่าลงไปเรื่อยๆชันพื้นลงไปเห็นถึงความเชื่อของพวกเขาของชาวบ้านที่นี่ความศรัทธาที่มีต่อแม่พระฟาติมาด้วยแล้วยิ่งได้เห็นสถานที่ที่แม่พระฟาติมานะคะมาประจักษ์กับเด็ก3คนนะคะยิ่งทำให้เราตื่นตัวนะคะแล้วก็มีความเชื่อเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็จากเมื่อคืนที่เราได้ร่วมสวดสายประคำกับ ทางต่างชาติต่างๆ คือเรารู้สึกประทับใจและรู้สึกศรัทธามากขึ้นค่ะ เพราะว่ามีการสวดหลากหลายเชื้อชาติ แล้วก็มีตัวแทนเยาวชนไทยได้ช่วยถือ แบกบุษบกด้วยค่ะเลยรู้สึกว่ารู้สึกศรัทธามากขึ้น แล้วก็เห็น ต่างต่างความเชื่อต่างความวัฒนธรรมของแต่ละประเทศค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับว่าเราจะทำอะไรกันครับเช้าเราตื่นมาเรียบร้อยทานอาหารเช้าเติมพลังนะครับ วันนี้เราก็จะเริ่มเดินครับเขาเรียกว่าเดินจาริกนะครับ พวกเราก็เลือกที่จะเดินประมาณ 5 กิโลครึ่งนะครับโดยเริ่มจากสักการสถานนะครับไป จนถึงบ้านของเด็กทั้ง3นะครับไม่ว่าจะเป็นยาชินทาลูซิอาฟรังซิสโกนะครับไปยังสถานที่ที่ทูตสวรรค์มาแจ้ง ว่าจะมีการประจักษ์มาของแม่พระให้เด็ก 3 คนทราบ หลังจากนั้นก็จะเดินทางต่อไปยังวัดที่เด็กทั้ง 3 คนนี้นะครับสังกัดอยู่นะครับเป็นวัดของเขานะครับ แล้วก็จะเป็นที่ของเด็กทั้ง3เนี่ยที่รับศีลล้างบาปแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับมาที่สักการสถานรวมไปกลับก็ 11 กิโลนะครับเดี๋ยวก็จะมาดูกันว่าตกเย็นแล้วจะเป็นยังไงครับครับก็พวกเราครับสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีนะครับก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ